มา เราจะไปเที่ยวกันครับขบวนการโป๊งโป๊งชึ่ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปไหนไปด้วยแล้วคนช่วยสองบาทขึ้นเขาลงห้วยช่วยเลยเต็มที่ไปไหนไปด้วยแล้วคนช่วยสองบาทพาร่ำพารวยช่วยเลยสามบาท
หน้าที่เราทำให้เขาสนุกปลดเปลื้องความทุกข์ให้หายห่างไป
ขบวนการโป่งชึ่งพอถึงเวลาเราก็มาโป่งชึ่งชึ่งชึ่งโป่งโป่งชึ่งเอ้าชึ่งชึ่งโป่งโป่งชึ่งโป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 ่งชึ่ง
มีงานที่ไหนที่นั่นมนุษย์สัมพันธ์มีแต่ว่ายากจน
ก็เต็มใจไม่เคยคิด ต้องอดต้องทนอยู่จนเลิกงาน แต่งงานหรือขึ้นบ้านใหม่เอาหัวใจใส่ก็ใส่ซองช่วยงาน
ไปไหนไปด้วยแล้วเขาช่วยสองบาทขึ้นเขาลงห้วยช่วยเลยเต็มที่
ไปไหนไปด้วยขอช่วยสองบาทถ้าร่ำถ้ารวยช่วยเลยสามบาท
หน้าที่เราทำให้เขาสนุกปลดเปลื้องความทุกข์ให้หายห่างไป
ขบวนการโป่งโป่งชึ่งพอถึงเวลาเราก็มาโป่งชึ่ง ขบวนการโป่งโป่งชึ่งแล้วพอถึงเวลา เราก็มาโป่งชึ่ง
สวัสดีครับ ขนลุกขนลุกมากนะครับ พอยืนอยู่คนเดียวยังไม่เท่าไหร่พอมายืนสามสามคนในภาพอดีตมันโอ้โหย้อนกลับมายุครุ่งเรือง นะครับรถบัสเหมากันมาแบบโอ้โห รถอีแตนไปเล่นตามต่างจังหวัดนี่จอดโอ้เจ้าภาพจงเจริญสามโทนเด็กคนเตี้ยๆน่ะน่ารัก แล้ววันนี้เรามาเห็นคอนเสิร์ตโอ้โหมันไกลจากชีวิตเรามากนะบุ๋มบิ๋มถนอม ป้าผู้ดีป้าจ้า จ้า
เบนเบนชลาทิศ
แล้วเสียงเขาดีมากจ้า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  ขอนินทาวันสุดท้ายผมขอขอโทษนะฮะคุณประภาสชลศรานนท์ครับ เฉลียงนี่ผมเข้าใจว่าเป็นวงดั้งเดิมของพี่ที่ทำให้มีชื่อเสียงขึ้นมาเฉลียงอยู่ห้องหรูมาก ห้องมีพรมมีแอร์มีขนมมีโอ้โห แล้วเอาสามโทนไปขังไว้กับปานธนพร ต้องพูดว่าเอาไปขังนะ อยู่กับเบนงี้ อยู่กับบีงี้ แล้วดูดั้งผมเหมือนบีเลยเนี่ย ช่างแต่งหน้าเฉดมาโด่งมากเลยอ่ะ
เออ
เราสามคนมองหน้ากัน เราจะซ้อมอย่างเขาไหมบุ๋มบิ๋มถนอม ผมพูดจริงๆนะฮะนั่งมองหน้ากัน เหมือนผู้ปกครองมารับลูกอะ ลูกเราประมาณมาเดินตั๋วเป็นแบบนักศึกษามาช่วยเดินตั๋วอะไรเงี้ยกลัวลูกจะกลับดึกซอยเปี่ยวมารอรับลูก หัวถึกๆเลยรอ โอ้แล้วเมื่อกี้ยิ่งเห็นท่าถนอมเต้นยิ่งนึกถึงสมัยเก่ามากเลย เวลาจะจากไปกี่ปีมันเต้นเหมือนเดิม ตะถึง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 เตะถึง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  ถึงถึง เหมือนผอจะเกษียณน่ะ จริงๆ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เหมือนบรรยากาศโรงเรียนบ้านนอกแบบผอจะย้ายหรือจะเกษียณอะไรเงี้ย
งานเลี้ยงเกษียณท่านผอ
มีพันโลงมีคุณครูมา งานไม่ใหญ่หรอกข้าวหม้อแกงหม้อ มีเบียร์นิดหน่อย ผอเต้นก่อนเลย มาครูชวีวันมาเต้นด้วยกัน
คุณครูชวีวันใช่ไหม
ชื่อยุคนั้นเลยนะชื่อชวีวัน
ผมผมเต้นรุ่นแบบคนรุ่นใหม่ก็ได้สมัยใหม่ก็ได้แต่แต่ผมดูหน้าจะคนดูดูตามตามหน้าตาดู ดูวิเคราะห์ดูตามวัยวุฒิแล้วเนี่ยผมว่าผมเต้นท่านี้แหละเหมาะที่สุดกับกับกับคนทั้งหมดนี่แหละนะ
อ๋อ อ่ะถ้าแถวหลังวัยรุ่นสุดแถวหลังวัยรุ่นสุด
ผมเต้นวัยรุ่นก็ได้ลองดูไหม
แถวหลังวัยรุ่นสุดเลย
ชึงชึงสิ
จริงๆแหมยังเสียงทำมาโอ
จึงจึงจึง้
จึ๊จึ๊ จึ๊ จึ๊ ท่าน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 ผู้ชมมีความรู้สึกเหมือนผมไหมเวลาเรารักใครมากๆเราไม่กล้าบอกเขาอะ จริงๆนะผมผมผมไม่กล้าบอกถนอมอะมันเออ รักเกินไปเกินที่จะบอกอะถนอม
อ๋อไม่กล้าจะชื่นชมเพื่อนเอออาย
อย่าทำเลย
เอาเหรอ
อย่าทำเลย
นี่ไม่
นะครับ ถนอมนี่ยังยังเห็นอยู่ด้านหน้าทีวีหลายหลายรายการอยู่นะครับผมแต่บุ๋มบิ๋มนี่หายไปเลยไปเป็นคนเบื้องหลังหรือไงครับบุ๋มบิ๋ม
สะซ้อมมา ครับ
ครับ
เล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยเขาคิดถึงสามโทน
อยู่เบื้องหลังเป็นส่วนใหญ่ครับแล้วก็เลี้ยงลูกครับมีลูก
นะครับ โอ้มีลูกแล้วอ่ะปรบมือหน่อยครับมีลูกแล้ว
มีลูกแล้ว
เอ
ผมครับ
อกี่ขวบแล้วครับบุ๋มบิ๋ม
ตอนนี้ก็สองขวบครึ่งครับ
สองขวบครึ่งผมมีลูกสามคนประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกก็ดีการตั้งชื่อลูกนี่สำคัญมากเขาเพิ่งได้ลูกชายโอ้โหเห่อมาก เห่อมากลูกมือใหญ่ตีนใหญ่เหมือนมันเลย
ก็ดูพ่อมันดิ
เออ
โครมันยองชัด
โอ้โหพ่อใหญ่มากอุ้ยผมมือลึกตะเกียบมือลูกมันใหญ่มากเลย มันกินก๋วยเตี๋ยวเอามือซาวได้เลยเนี่ย
น่ารักครับ
<laughs> น่ารักมากแต่แต่ลักษณะลูกบุ๋มบิ๋มดีมากหูเหอตาเตอดีเกิดวันอะไรนะ
ลูกผมเกิดวันอังคารครับ
วันอังคารความเป็นผู้นำสูงมาก
ๆธนาคาร
คนที่เกิดวันอังคารผมก็เกิดวันอังคารแล้วท่านเกิดวันอังคารเกิดกี่โมงครับ
ก็ใกล้รุ่งครับคือตีสามห้าสิบสามนาที
รอที่จะเป็นใหญ่พระอาทิตย์ขึ้นแสงแรกจะโดนหน้าลูกบุ๋มบิ๋ม
โอ้โห
อืม
แล้วเกิดตีสามอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นยังเหลือให้พ่อแม่กินแสดงว่าลูกคนนี้ สามารถพึ่งใบบุญได้
อืม
มีแววเป็นผู้นำตั้งชื่อให้ผมไปดูแล้วไปดูแล้วดูตำราดูแล้วผมก็เลยตั้งชื่อว่าอยากให้คนรักคนสงสารคนเมตตาแล้วก็มีอำนาจบารมีด้วยใครไปไหนก็อยากแวะเวียนมาหานะครับ
เลี้ยงง่ายลูกผมเลี้ยงง่าย
ไม่ว่ากี่ปีเวลานานผ่านมาแค่ไหนทุกคนก็ต้องอยากไปหาอยากให้เป็นเด็กที่มีเมตตามหานิยมชมชอบผมก็เลยตั้งชื่อว่าเด็กชายมัคควาน
ผมก็ว่าก็ดีเหมือนกันนะเด็กชายมัคควานชานุกูล
ครับ อ่า
เออสระอานอ๋อสัมผัสด้วยสัมผัสกับนามสกุล
สัมผัสด้วยนะครับแต่ถนอมไม่มีลูกนะครับแต่งงานหลายครั้งแล้วกี่ปีเอ๊ะหลายครั้งโทษที
ไม่มีครับ แต่งงานครั้งเดียว
ครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียว ผมขอโทษที่พอผมขอโทษครับ
เอาได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย
นะครับนี่แต่งงานแล้วแต่ไม่มีลูกพยายามพยายามหลายครั้งบุ๋มบิ๋มก็อยากจะช่วยเพื่อนส่งสารคดี
ไม่มี
เพราะผมผมได้แล้วไงได้สามแล้วเขาได้หนึ่งแล้วเขาอยากช่วยถนอมเขาก็เลยส่งสารคดีสร้างโลกให้ไปสองแผ่นสามแผ่น ทุกคนก็รอว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ถนอมจะมีเผื่อว่าเราจะมีวงดนตรีสามโทนจูเนียร์ไงอนาคตเราคิดกันอย่างนี้แล้วก็ไม่มี
มัน แผ่นแผ่นที่ที่ที่บุ๋มบิ๋มให้ผมมาน่ะคุณให้เขาก่อนใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วบุ๋มบิ๋มก็ให้ผมมาก็จะมาถึงผมนะแผ่นสะดุดอะไรก็มีแผ่นมัวแผ่น บอกว่าแผ่นเด็ดๆแผ่นสะดุดหมดแล้วมันติด
คุณดูจบหรือเปล่าคุณดูจบก่อนที่คุณจะไปแบบพอถึงที่ชอบหยุดแล้วก็กอกลับถึงที่ชอบหยุดกอกลับเงี้ย มันไม่ได้นะ
เออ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 ใช่
แผ่นมันเป็นรอยแผ่นมันเป็นรอย
เออเออเออใช่
ดูไม่เป็นอ่ะดูแล้วก็หยุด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 
เออเออ อุ้ย
แล้วหลับปิดเครื่องไว้ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ
เออเอ้ยคุณรู้ได้ไงอ่ะ
ฮะ
คุณรู้ได้ไงเนี่ย
ผมเคยเอาดีวีดีไปซ่อมแล้วช่างซ่อมเขาเล่าให้ฟังว่าดูให้จบก่อนอย่ากอกลับกอกลับอย่างนี้
อ๋อ
เออแผ่นมันจะสะดุดไม่ใช่อะไรหรอกครับเออ
<laughs>
มาถึงเพลงเพลงนี้ครับเพลงสวัสดีปีใหม่นะครับเพลงนี้คุณประภาสเขียนไว้แล้วก็ร้องสนุกสนานมากงานลื่นเริงงานแล้วก็ใช้เพลงนี้มาโดยตลอดนะครับผมเคยถามคุณประภาสว่าอาจารย์ ปีนี้อาจารย์จะไปเที่ยวไหน โอ้สิ่งที่ได้ยินกลับมาผมงงเลยนะ ปีใหม่ปีนี้อาจารย์จะไปเที่ยวไหนธง พี่อะมีปีใหม่ทุกวัน
โอ้โห
งงเลย ธงชัย
คนอะไรมีปีใหม่ทุกวัน
หลายท่านคิดว่าพี่จิคงจะบอกปรัชญาชีวิตกับผมแต่สิ่งที่ผมคิดไม่ใช่
อะไร
ทำอะไร
โอ้โหแกจะเตรียมพุเตรียมอาหารเท่าเยอะขนาดไหนที่แกมีปีใหม่ได้ทุกวัน
<laughs> หนัก
แกจะต้องไปซื้อหมวกแหลมๆมาใส่ตลอดเวลา
หนักใจแทนเขาอีกโอ้ย
หนักใจแทนอีก จะนัดญาติกันยังไงมาปีใหม่ทุกวัน
เนาะ อืม
นี่คือเหตุผลหนึ่งที่แกเลือกผมร้องเพลงควาย เป็นควายทงทง
ควายไทย
คือคือคิดอย่างนี้นะว่าตอนนี้มันเครียดเหลือเกินนะครับทั้งทั้งราคาน้ำมันก็ดีเรื่องครอบครัวก็ดีลูกออกจากบ้านไปเรียนหนังสือไปแล้วก็แล้วแต่ห่วงโทรโทรเช็คโทรอะไรก็ผมว่าเชื่อทุกทุกครอบครัวเป็นอย่างนั้นนะครับวันนี้อยากให้สนุกเต็มที่นะครับผมแล้วเอาคำพูดของคุณประภาสไปฮะเราสามารถมีปีใหม่ได้ทุกวัน เรายิ้มแย้มเราฉลองเราอยู่กับตัวเองได้ตลอดเวลามันก็จะทำให้เราสบายใจขึ้นนะครับเพลงนี้มอบไปกับทุกท่านครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดี ดีดีดี สวัสดีปีใหม่สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆปี ที่ผ่านไปแล้วมันพลาดมันแคล้วก็ดีผมไป มีทั้งเจ็บทั้งไข้ทั้งปวดดวงใจก็ยังยืนอยู่
กินมีอิ่มบางมื้อมีอดบางมื้อก็ยังยิ้มสู้ ถึงงานจะหนักจะหนาก็ตื่นลืมตาให้มันหมดดี
สวัสดี ดีดีดี สวัสดี ปีใหม่สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆ
แล้วปีใหม่ก็มา มาเพิ่มชีวิต ชีวาทุกปี พรใดที่ดีๆตลอดปีนี้ให้ดีแน่นอน
กินกินได้กินดีกินแซ่บอีหลีมีกินไว้ ก่อนนอนก็หลับสบายนอนตื่นสบายหายใจคล่องดี
ให้ไทยทั้งไทยโชคดีตลอดปีนี้ เป็นปีของไทย
ให้ไทยทั้งไทยโชคดีตลอดปีนี้และปีต่อไป
ให้การค้ามีกำไร
ให้ความรักดีเรื่อยไป
ให้ชิงแชมป์ไม่มีพ่ายเขาพระวิหารตกลงเป็นของใคร
ว้าย เอาพระวิหารนั่นเป็นของใคร
คือ คือผมก็สงสัยจริงๆไงธง
ก็เขามีเจ้าหน้าที่จัดการเรื่องนี้อยู่แล้ว อะไรที่ไม่ควรยุ่งก็อย่าไปยุ่งผมบิ๋มลูกเรายังเล็กอยู่
ไม่ใช่มันมันสงสัยจริงๆนะคือผมก็เกิดไม่ทันไงผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
ครับ
ก็ก็อย่างนี้สิผมก็เคยได้ยินมานะชื่อเนี่ยก็ก็บอกอยู่แล้วชื่อว่าเขาพระวิหารใช่ไหมล่ะ
แล้ว
ในความคำนึงของผมเนี่ยนะผมพอจะเดาได้ว่า
ความคำนึง ความคำนึง
ในความคิดคำนึงของผมได้ตรึกตรองดูแล้วนะ
ถ้าโรงเรียนไหนว่างไม่มีผอ.ผมขอเสนอถนอมครับ
<coughs>
มันยังใช้คำว่าห่วงอะไรนะคำนึงอยู่เหรอ
ในห่วงคิดคำนึงของผม ได้ตรึกตรองดูแล้วเนี่ยวิเคราะห์ดูแล้วว่าคำว่าเขาพระวิหาร เขาก็หมายถึงภูเขาหรือว่าเขา
ครับ
ไม่ใช่เราอะไรอย่างนี้
อืมอืม
พระ
อ้าว
พระก็หมายถึงพระสงฆ์ผู้คิดดีปฏิบัติดีแล้ว
อ่า
วิก็หมายถึงวิธีการ
อืม
หารก็คือหารนี่แหละเหมือนกับว่าพระเขาบอกให้หารกัน
อ๋อหารกัน โอเค <laughs> ผมเข้าใจแล้ว
ผมสงสารเด็กนักเรียนที่เรียนกับผอ.ท่านนี้มาก เด็กจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ เอาอะไรคิดเขาพระวิหาร
ซีกไหน
อ้าวปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ครับก็ขอให้อะไรที่ดีๆเกิดขึ้นกับบ้านเมืองเรานะครับขอให้เหตุการณ์วิกฤตทุกวิกฤตนะครับผ่านไปได้ด้วยดีนะครับฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ของฝ่ายค้านรัฐบาลก็ทำหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนต่อไปทุกๆความเห็นแตกต่างกันได้แต่เราจะไม่แตกแยกนะครับเราจะขอให้เกิดแต่สิ่งดีๆในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับนี่คือเพลงที่คุณประภาสเขียนในชุดแรกๆนะคุณประภาสจะไม่ได้ใช้ชื่อประภาสชลศรานนท์แต่จะใช้นามปากกาว่าโกลำลูกกา
ครับ โกลำลูกกา
แล้วก็มาอีกเพลงนึงนะครับตอนนั้นอัดมาเก้าเพลงแล้วจะจบแล้วคุณประภาสโกลำลูกกาเอามาอีกเพลงหนึ่งปึ้ง เจ้าภาพจงเจริญ
อืม
บุ๋มบิ๋มตอนนั้นได้ได้ได้ฟังเพลงนี้ได้อ่านชื่อแล้วเป็นไง
ถึง
รู้สึกมีความรู้สึกว่าโอ้เพลงนี้ชื่อเป็นมงคลถ้าร้องแล้วต้องเจริญแน่ๆ
ครับ ครับ
เจริญจริงๆครับร้องแล้ว
นะครับก็มาเจริญทุกวันนี้เลยใช้ได้ทุกงานบวชงานบวชงานแต่งงานโกนจุกงานกฐินพระป่าใช้ได้ทุกงานขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ครับ
นะครับ
ใช้ไม่ได้ทุกงานหรอกครับ
อ่า
มัน
ผมก็ไม่ได้ว่าไอ้อย่างคนเหนือเนอะ
ใจบ่ได้หมายว่างาน
มันมีมีงานอะไรที่ใช้ไม่ได้เจ้าภาพจะ
งานศพเหรอ
เอองานศพ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ขอให้เจ้าภาพ
ไม่ได้เออได้ได้ได้ผมนึกออกแล้ว
จงเจริญเนี่ย ฮะ ฮะ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญด้วยอายุวันนะสุขังพลังเออนี่ก็เจริญเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อสาธุหลวงพ่อเออหลวงพ่อเคยพูดอย่างนี้
ใช้ได้นะครับผมเอาละครับมอบเพลงนี้ให้ครับเจ้าภาพจงเจริญครับ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ใครมีเท่าไรมีเท่าไรก็มีเท่าไรไม่ต้องควักสักแดงสักบาท
มีเท่าไหร่
เอาหัวใจมาก็พอไม่ต้องรอก็ขอประกาศว่างานนี้ของฟรีแน่นอนเอาให้เจ้าภาพจงเจริญคิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน
จ้าจ้า
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
รินรินเข้าไปรินเข้าไปก็รินเข้าไปให้มันครบครบคนครบครัน
รินหัวใจมาให้กันดื่มดวงใจของกันและกันดื่มให้ความสัมพันธ์ยืดยาวให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คนไทยด้วยกันผูกพันแน่นหนามาถึงเรือนมาเยือนถึงถิ่นมันต้องกินด้วยกันสักมือ คนไทยด้วยกันผูกพันแน่นหนามาถึงเรือนแล้วมาเยือนถึงถิ่นมันต้องกินด้วยกันสักแบนเขมรกับยวนกับลาวข้ามาบ้านเรายังเลี้ยงดูอย่างดี
รินรินเข้าไปรินเข้าไปก็รินเข้าไปให้มันครบครบคนครบครัน
รินหัวใจมาให้กันดื่มดวงใจของกันและกันดื่มให้ความสัมพันธ์ยืดยาวขอให้เจ้าภาพจงเจริญคิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้ทอง คิดทองให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญให้เจ้าภาพจงเจริ ญ คิดเงินให้ได้ทอง เอาคิดทองให้ได้เงิน เอาขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
อยู่ อยู่ห้องเดียวกับน้องเบน
เย้
นี่
เย้
ไปอยู่
ฝึกมาฝึกมา
ดูดาดูดาดูดาดีดีดีดูดา
เป็นอะไร
เอาละครับขอให้มีความสุขในค่ำคืนนี้ครับสามโทนครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ